สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage บ้านหลังนี้ของเราเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้เรื่องดวงดาว พลังจักรวาล และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ วันนี้พ่อหมอจะพาทุกท่านไปเจาะลึกคำทำนายสำคัญที่หลายคนรอคอย เมื่อดาวเสาร์ย้ายราศีในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 และอยู่ร่วมกับดาวราหูไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 จะส่งผลอย่างไรกับลัคนาพิจิก ดาวเสาร์ถือว่าเป็นดาวใหญ่ที่มาพร้อมกับบทเรียนและความจริงจังในชีวิต เมื่อรวมพลังกับดาวราหู พลังงานนี้จะยิ่งเข้มข้น และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตของเราสำหรับลัคนาพิจิก ช่วงเวลานี้จะเหมือนกับการเปิดประตูสู่บทใหม่ของชีวิต ทั้งเรื่องครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยและทรัพย์สิน จะถูกขับเคลื่อนให้เด่นชัดขึ้น รวมถึงยังมีการเปลี่ยนแปลงด้านสังคม เพื่อนฝูง และความสัมพันธ์รอบตัวอีกด้วยครับ ครอบครัวและที่อยู่อาศัย นี่เป็นช่วงเวลาที่พิจิกจะได้เจอเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว บางคนอาจได้รับทรัพย์สินเพิ่ม ได้มรดก หรือมีการปรับปรุงบ้านให้ใหญ่โตอลังการขึ้น อีกด้านหนึ่ง บางท่านอาจต้องตัดสินใจเรื่องการโยกย้ายที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่จะมีผลต่อชีวิตในอนาคต คำแนะนำคือ ทุกการตัดสินใจต้องทำอย่างละเอียด รอบคอบ วางแผนให้ชัดเจนและไม่ประมาท ทรัพย์สินและความมั่นคง ดาวเสาร์กับดาวราหูอาจนำโอกาสเรื่องทรัพย์สินเข้ามาได้ แต่ก็อาจพาเรื่องท้าทายเข้ามาด้วย การได้มาก็อาจมาพร้อมกับภาระหรือความรับผิดชอบที่ต้องดูแลเพิ่มขึ้น ดังนั้นพิจิกควรใช้สติให้มาก อย่าโลภ อย่าใจร้อน และอย่าหาเรื่องให้ตัวเองลำบาก สังคมและเพื่อนใหม่ นี่เป็นช่วงที่จะได้เจอสังคมใหม่ เพื่อนใหม่ หรือการเข้าสู่แวดวงที่แตกต่างจากเดิม บางครั้งอาจเป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เราได้เปิดโลก แต่ก็ต้องคัดกรองเพื่อนฝูงให้ดี อย่าไว้ใจใครเร็วเกินไป และอย่าเข้าไปพัวพันกับเรื่องที่ไม่จำเป็น สรุปแล้วสำหรับลัคนาพิจิก ดาวเสาร์ย้ายราศีรอบนี้คือโอกาสทองที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้าน ครอบครัว หรือทรัพย์สิน แต่ทุกอย่างต้องมาคู่กับสติ การวางแผน และการไม่ประมาท ถ้าทำได้ทุกการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พิจิกได้พบกับสิ่งดีๆ อย่างคาดไม่ถึง ถ้าคุณเป็นชาวลัคนาพิจิก หรือมีเพื่อนเป็นพิจิก ลองแชร์คลิปนี้ไปให้เขาได้ฟัง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตในช่วงสำคัญนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหมอติดดาว Starry Sage เราจะเติบโตไปด้วยกัน และเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่บนเส้นทางแห่งดวงดาว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ